อ่ะห้อยแด่มิตรสหายยินดีต้อนรับเข้าสู่ปริศนาล่าสมบัติ Treasure Hunter สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์รองสุดท้ายนะฮะของปริศนาที่เราจะเอามาให้เพื่อนๆได้ช่วงชิงเงินรางวัลกัน เหมือนเดิมนะครับผมปริศนาล่าสมบัติของเราก็เป็นเกมไขปริศนาที่เพื่อนๆได้ลุ้นเงินรางวัลรวม100 บาท ความจริงก่อนหน้านี้100 บาทแต่สัปดาห์นี้มากกว่า100บอกไว้ก่อนสัปดาห์นี้มากกว่า100ทั้งสองตอนเลยแล้วก็สัปดาห์หน้า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับผม 18 นาฬิกาได้มาเจอกันแบบนี้กันอีกเช่นเคยนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวบอกกันก่อนว่าในสัปดาห์หน้านะวันนี้25เนาะ25 มีนาสัปดาห์หน้า1 เมษายนครับผม เราจะเป็นปริศนาสุดท้ายของปริศนาล่าสมบัติซีซั่น1นะฮะซึ่งในสัปดาห์นั้นน่ะเราจะแจกรางวัลแจ็คพอต รวมกับมูลค่าของรางวัลต่างๆเนี่ยรวม 1,000 บาทเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่าแจกกันเยอะขนาดนี้เพื่อนๆต้องมาร่วมสนุกกันนะฮะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะว่าจะเป็นยังไงกันในสัปดาห์หน้านะครับผมโอเคทีนี้ในสัปดาห์นี้นะครับปริศนาของเราแบ่งออกเป็น4ช่วงเหมือนเคย ความลับขุมสมบัติไขปริศนาขุมสมบัติรวมยอดนักล่าสมบัติและค้นพบขุมสมบัตินะฮะเริ่มต้นจากความลับขุมสมบัติที่เราจะมาบอกใบ้ปริศนาในครั้งล่าสุดกันนะฮะทีนี้ปริศนาครั้งล่าสุดเราอยู่กันในปริศนาแผนที่ซ่อนลาย แผนที่ซ่อนลายนะครับผมปริศนาเนี่ยในตารางขนาด15 คูณ 10ตรงนี้นะฮะ มีพื้นที่ขนาด3 คูณ 3ที่มีหน้าตาเหมือนกันทุกประการ ทีนี้คำถามคือเราจะหาพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยได้ด้วยวิธีไหนบ้างผมแนะนำวิธีหนึ่งนะฮะก็คือก่อนอื่นเนี่ยเราลองล็อกช่องดูก่อน ไม่ใช่ล็อกช่องเดี๋ยวเราล็อกช่องดูก่อนสมมติผมจะล็อกช่องนี้นะแล้วเราลองจับแต่ละตำแหน่งดูว่าตำแหน่งนั้นในแผนที่มีไหม โดยเริ่มต้นสมมติในกรอบที่ผมตีเอาไว้ในช่อง A0 นะฮะมุมบนซ้ายมันจะเป็นแถบแนวนอนใช่ไหมผมหากันว่าแถบแนวนอนในกระดานมีตรงไหนบ้างนี่ประมาณนี้ เมื่อเราหาเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็ลองจับดูนะแล้วลองจับช่องที่2ต่อซึ่ง ช่องบนซ้ายมันจะเป็นแถบแนวนอนช่องที่2มันจะเป็นเหมือนกับสามเหลี่ยมใช่ไหมซึ่งรูปแบบที่ตรงกันในเงื่อนไขข้อนี้เหลือพื้นที่ประมาณนี้แค่5ช่องแล้ว ในเมื่อมันมี2ช่องแล้วเราลองดูช่องที่3ต่อฮะนี่เหลือแค่นี้ แล้วก็ถ้าหากว่าเราลองดูจริงๆนะ จะเห็นว่า ช่องที่คล้ายๆกันที่สุดมันจะเป็นบริเวณตรงนี้ครับผมนี่เห็นไหม ช่องบนซ้ายช่องด้านบนช่องบนขวาเหมือนกันเลยช่องที่4ด้วยแต่ประเด็นคือช่องที่5มันไม่เหมือนดังนั้นหมายความว่ารูปแบบช่อง A0 น่ะไม่ซ้ำกับช่องไหนเลยนั่นเองนะฮะดังนั้นเราเอาออกไปเลย อะไรประมาณนี้นี่คือวิธีการเช็คง่ายๆนะซึ่งเพื่อนๆสามารถลองเช็คกับช่องอื่นๆผมว่าอย่างน้อยช่วยตัดตัวเลือกได้เยอะนะฮะ ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับความลับขุมสมบัติของปริศนาแผนที่ซ่อนลายนะฮะอย่าลืมว่า เวลา limit ในการตอบก็คือสัปดาห์หน้านะครับผมวันที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมนับก่อน <laughs> 25วันนี้เสาร์25ใช่ไหมอาทิตย์26จันทร์27อังคาร28พุธวันพุธที่29มีนานะกำหนดส่งในวันนั้นนะครับผมโอเค ทีนี้ ไขปริศนาขุมสมบัติก็คือเราอยู่กันในปริศนากังหันอักษรมา2สัปดาห์ก่อนซึ่งปริศนานี้นะครับผมเรามีกังหัน9อันกังหันแต่ละกังหันมี4ตัวอักษร เราจะต้องเอากังหันทั้งหมดเนี่ยมาเรียงเป็นคำให้ได้6คำคำละ6ตัวอักษร ซึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอหยุดพัดลมนี้ก่อน โอเคซึ่งพอผมหยุดพัดลมนี้ปุ๊บผมก็ได้ทำการเรียงตัวอักษรดังต่อไปนี้เรียบร้อยนี่คือตัวอักษรทั้งหมดที่ทำการเรียงกันแล้วเราก็ ให้คำใบ้ในครั้งที่แล้วไปว่าเราให้ตัวอักษร6ตัวซึ่งเป็นคำตัวอักษรเริ่มต้นของแต่ละคำมีดังต่อไปนี้เนาะ ทีนี้วันนี้เราจะมาเฉลยกันนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอจัดเรียงหน้าจอกันสักนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้ โอเค วันนี้ตัวอักษรของเรานะครับผมนำหน้าด้วย6ตัว เฉลยคำที่1ครับผมขึ้นต้นด้วยสอเสือคำนี้คือตัวนี้ฟืบ มีวอแหวนครับผมมีรอเรือมีคอควายมีตอเต่ามีรอเรือ ใส่ที่ผมต้องทำอย่างเงี้ยเพื่อให้เห็นว่าผมหยิบจากแต่ละกังหันไม่ซ้ำกันด้วยโอเคไหมเงื่อนไขข้อหนึ่งที่เราบอกไปก็คือแต่ละคำเนี่ย มันจะมาจาก6ตัวอักษรซึ่งทั้ง6ตัวอักษรมาจากกังหันคนละใบ ดังนั้นอันนี้คือคำแรกซึ่งเมื่อเราเอามาเรียงอย่างถูกต้องแล้วมันจะกลายเป็นคำว่า สวรรคตนะครับอันนี้คือคำแรกนะ คำที่2กันอย่างรวดเร็วเลยละกันคือคำนี้ครับผม คำว่ากางเกง ไปกันต่อที่คำที่3กับคำว่าอ่างทอง คำที่4คำว่า เยาวชน สุดท้ายอีก2คำผมจัดเรียงอย่างนี้แล้วเราก็ทำการเรียงได้คำว่า สายไหมและคำว่าโทรศัพท์นั่นเองนะฮะดังนั้นทั้ง6คำมีคำว่าสวรรคตกางเกงอ่างทองเยาวชนสายไหมและโทรศัพท์ซึ่งในปริศนาการหาอักษรไม่ได้มีเพื่อนมาร่วมตอบกันอีกแล้วนะครับผมดังนั้นข้ามไปเลยนะฮะ วันนี้ปริศนาของเราค้นพบขุมสมบัติกัน ดีกว่านะฮะ โอเค เดินทางเข้าหาเกาะกันเลยนะฮะวันนี้เป็นเกาะเกือบรองสุดท้ายแล้วนะ วันนี้ปริศนาของเรานะครับผมเป็นขุมสมบัติที่มีชื่อว่า อักษรสลับร่าง ผมบอกก่อนเลยว่าปริศนาข้อนี้ค่อนข้างยากนะเพราะตอนที่ผมคิดปริศนาข้อนี้มา ปริศนาอักษรสลับร่างนะครับผมเกิดเรื่องขึ้นณบนเกาะที่ชื่อว่าโซโซนอน บนเกาะแห่งนี้นะครับผมมีช่องใส่ของ4ช่องกับกองสิ่งของที่วางเรียงรายกันอยู่20ชิ้น แล้วเราทำไง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมีข้อความปริศนาในแต่ละช่องครับผมแล้วก็ตัวอักษรนั้นเขียนด้วยข้อความสีแดง ไม่รู้จะบอกทำไม <laughs> นี่ครับผมอันนี้คือกล่องปริศนาของเราซึ่งเดี๋ยวเราเอากล่องออกดิ โอ้ยมันตัวอักษรอะไรเนี่ยอ๋ออักษรภาษาไทยแหละแต่ว่า อ่านออกไหมอะนุชบัสลัมคะอะไรเนี่ยเป็นหนึ่งนะแต่ละช่องคือ เหมือนกับว่ามัน เรียงลำดับแปลกๆเนาะ และนี่ก็คือของทั้งหมด20อย่างนะครับผมที่เรามีเตรียมไว้ให้กล้วยน้ำว้าจอคอมพิวเตอร์เข็มฉีดยาเครื่องคิดเลขลูกกอล์ฟปฏิทินหมวกกันน็อกล่มตลับเมตรไฟฉายฮุลาฮูปกะละมังปืนพวงมาลัยรถยาเร่งโตพืชกางเกงขายาวตะปูหนังสือพิมพ์ฟันกระต่ายและกระดานวาดรูป ซึ่งเดี๋ยวนะ มันเกี่ยวอะไรกับปริศนาข้อนี้ก่อน <laughs> เอามันคือของ20ชิ้นที่เราเอามาใส่ประเด็นคือเราจะเอาอะไรใส่ช่องไหนล่ะไปดูข้อมูลเพิ่มกันสักหน่อยดีกว่านะฮะ อักษรสลับร่างนะครับผมมีข้อมูลเพิ่มเติมที่เราทราบในภายในเกาะหลังจากที่เราได้เดินสำรวจแล้วเนี่ยก็คืออักษรในเกาะเนี่ยนะครับผมแต่ละพยัญชนะเนี่ยจะเกิดจากการแทนที่ด้วยพยัญชนะตัวอื่น ในภาษาไทยเรานะมันก็จะเกิดการแทนที่เข้ามา อย่างเช่นคำนี้ครับผมสขัด อาคะสขัดอาคะ มันมาจากคำคำหนึ่งของภาษาไทยแหละซึ่ง ผมบอกไว้เลยอันนี้ผมบอกคำตอบไว้ก่อนเลยนะ คือ5ตัวอักษรที่เห็นนะครับสอเสือขอไข่ทอทหารออ่างและคอควายเนี่ยมันเกิดจากตัวอักษรดังนี้ครับผมสอเสือให้แปลงเป็นพอพานขอไข่ให้แปลงเป็นยอยักษ์ทอทหารแปลงเป็นยอหญิงออ่างแปลเป็นชอช้างและคอควายแปลเป็นนอหนู ดังนั้นเมื่อเราเรียงใหม่แล้วคำนี้สขัดอาคะจะได้เป็นคำว่าพยัญชนะนั่นเอง5ตัวนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปแทนในปริศนาข้อนี้ได้เลยนะเนี่ยในกระดาษที่เห็นเนี่ย5ตัวเมื่อกี้เอาไปแทนได้เลยส่วนอีก39ตัวที่เหลือ ลองไปหากันดูแล้ว เมื่อเราไปแทนในแต่ละช่องแล้วเนี่ย ข้อความที่เห็นนะครับผมมันจะเป็นความหมายที่ถูกสลับร่างพยัญชนะกันอยู่ซึ่งถ้าหากว่าเราสลับร่างอักษรทั้งหมดคืนได้อย่างถูกต้อง ข้อความที่ได้นะครับผมจะสื่อถึงของอย่างหนึ่งต่อช่องเลยนะ4ช่องก็4อย่าง ซึ่ง1ตัวอักษรก็จะมาจากตัวอักษรอื่นที่ไม่ซ้ำกัน44ตัวก็มาจาก44ตัวที่ไม่ซ้ำกันดังนั้นจับคู่ให้ถูกก็จะได้ความหมายของคำที่สมบูรณ์นั่นเอง ซึ่งในการตอบปริศนาครั้งนี้นะฮะ ก็ง่ายๆเลยให้สลับร่างอักษรเพื่อทราบความหมายแล้วบอกว่าแต่ละช่องต้องนำของชิ้นใดไปวางแค่นั้นเอง ขอแค่นั้นเลยใช่และในการตอบปริศนาครั้งนี้นะครับผมของที่ถูกต้อง1ชิ้น1คะแนน4ชิ้น4คะแนนนะครับผมถ้าคะแนนเท่ากันตอบก่อนได้อันดับสูงกว่าโอเคไหมและนอกจากปริศนานี้เป็นปริศนาที่ยากดังนั้นเงินรางวัลที่ผมจะให้จะสูงขึ้นจากปกตินะฮะ อันดับ1ขอให้ตอบถูกทั้ง4อย่างรับไปเลย100บาท อันดับ2ขอถูก2อย่างใน4อย่าง75บาทครับผม อันดับ3ขอถูกอย่างน้อย1อย่างรับไป50บาท แล้วก็อันดับ4อันดับ5แค่เข้าร่วมก็25บาทแล้วว่าต่อให้ไม่ถูกเลยก็ตามทีนะและอันดับ6ถึง10แจก10บาทนะครับผมดังนั้นรวมทั้งหมดในปริศนาครั้งนี้เราแจกเงินรางวัลรวม300บาทนะฮะดังนั้นเข้าร่วมสนุกกันดีกว่านะครับผม แล้วก็เวลาตอบก็เหมือนเดิมครับตอบผ่านลิงก์ที่อธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับผมภายในกำหนดการของปริศนานี้วันพุธที่ 5 เมษายนนะครับผม 18 นาฬิกาเจอกันนะฮะลิงก์ก็ประมาณลิงก์นี้ซึ่งถูกไหมไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าลิงก์ที่ถูกต้องดูที่คำอธิบายใต้คลิปอันนั้นถูกต้องแน่นอนนะครับผม โอเคก่อนจะจากกันวันนี้เดี๋ยวเราให้เวลาเพื่อนๆดูปริศนานี้อีก30 วินาที ไปเลย ในปริศนาครั้งนี้เนี่ยมันมีคำใบ้เพิ่มเติมผมใบ้เพิ่มเติมให้ก่อนนิดนึง มันเปลี่ยนแค่อักษรมันไม่ได้เปลี่ยนสระหรือวรรณยุกต์ดังนั้นหากนึกไม่ออกเพื่อนๆขีดเป็นเหมือนกับแฮงแมนอะขีดขีดขีดแทนตัวอักษรไปก่อนแล้วลองดูว่าไอ้โครงลักษณะเนี่ยมันน่าจะเป็นคำไหน เอาจริงๆแน่นอนว่าถ้าเราหาความหมายเรารู้แค่บางคำเราก็รู้แล้วว่ามันคืออะไรนะฮะ มันไม่ยากหรอกผมเชื่อนะฮะเวลาใกล้จะหมดแล้ว3 2 1หมดเรียบร้อยครับผม โอเค ก่อนจากกันในวันนี้กัปตันมิลเลอร์อยากจะบอกเอาไว้ว่าการสื่อสารลับใช้เพื่อคัดกรองคนเข้าใจเจอกันใหม่ในการเดินทางครั้งถัดไปลาก่อนสหาย